สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay จ้า ก่อนอื่นก็ขอทักทายแฟนๆของตลิสกันก่อนนะครับ วันนี้ครับผมเก็บอีกหนึ่งข่าวจากเว็บไซต์สื่อข่าวที่เป็นของอินโดนีเซียนะครับ แน่นอนครับว่าเราได้เห็นน้องในลุค airport กันไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่าน่ารักสุดๆเลยครับ แล้วก็น่ารักจนต้องตีข่าวกันแบบนี้แหละครับ ทางเว็บไซต์ข่าวของอินโดนะครับเขาก็เป็นเว็บไซต์ K-pop Chart นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่อยู่ที่อินโดนีเซียนะครับ แล้วเขาก็มีการตีข่าวเกี่ยวกับศิลปิน K-pop อยู่บ่อยๆนะครับ เราไปดูครับว่าวันนี้หัวข้อที่เขาพาดเอาไว้เนี่ยคืออะไรนะครับ คือข่าวล่าสุดที่เขาเพิ่งลงในวันนี้นี่แหละครับ เขาพาดหัวข่าวไว้ครับว่ากลับจากอเมริกา Lisa Blackpink ยังคงดูสวยแม้ไม่แต่งหน้าที่สนามบินอินชอนนะครับ อันนี้คือหัวข้อข่าวที่เขาลงไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเนื้อหากันสักนิดนึงครับ เขาบอกว่า Lisa ครับสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดของเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังอย่าง Blackpink นะครับ วันนี้วันที่ 16 เดือน 11 ครับ มีรายงานว่าได้เดินทางกลับมายังเกาหลีใต้จากสหรัฐอเมริกานะครับ ไอดอลที่มีชื่อจริงว่าลลิสามโนบาล ปรากฏตัวที่สนามบินอินชอนด้วยแจ็คเก็ตสีสันสดใสและใบหน้าที่ไม่ได้ตกแต่งแต่อย่างใดครับ เขาบอกว่า Lisa เนี่ยน้องยังคงสวยโดยที่ไม่ต้องแต่งหน้าเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยน้องยังคงทักทายแฟนๆ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนที่อยู่ที่สนามบินอินชอนนะครับ หลายๆคนที่ไปรอการมาถึงของน้องนะครับ น้องก็ทักทายอย่างน่ารักเป็นกันเองตามสไตล์ Lisa นะครับ ทราบกันดีอยู่ว่าน้องน่ารักมากนะครับ แล้วเขาก็ยังลงอีกด้วยว่าในขณะเดียวกันนะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าเจนนี่กับโรเซ่ยังไม่ได้กลับมาที่เกาหลีใต้นะครับ ยังคงอยู่ในสหรัฐอเมริกาเพื่อทำกิจกรรมของสาวๆกันต่อไปนะครับ เขาก็บอกว่าเราเนี่ยสามารถเห็นรูปลักษณ์ของ Lisa นะครับที่ไม่แต่งหน้าได้เลยเมื่อน้องมาถึงสนามบินอินชอนนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ทำการลงรูปน้องเอาไว้รัวๆแบบนี้นี่แหละครับ โดยรูปที่เขามาลงเนี่ยก็มีหลายสำนักถ่ายมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dispatch นะครับ หรือว่า TV Report นะครับ ก็มีหลายๆอันที่เขาเอามาลงนะครับ ก็ต้องบอกว่าแหมนี่ขนาดหน้าสดนะครับ ยังน่ารักสดใสได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็การแต่งตัวของน้องเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันดูแบบว่าสดใสน่ารักจริงๆนะครับ มากับเสื้อหลวมๆนิดนึง แล้วก็กางเกงหลวมๆใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นเสื้อคลุมแบบว่าสีสันสดใสมากมายครับ ดีต่อใจจริงๆกับเสื้อแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ยแหมขนาดมาแบบแค่เดินทางกลับเฉยๆนะครับ ก็ยังมาแบบว่าน่ารักเซอร์ไพรส์นะครับ ที่สำคัญเนี่ยหลายๆคนเขาก็พุ่งเป้าไปที่ความน่ารักของน้องนะครับ ในการทักทายสื่อๆแล้วก็แฟนๆนะครับ คือน้องเนี่ยไม่ถือตัวเลยนะครับ น่ารักมากๆ ทักทายอย่างน่ารักแล้วก็เป็นกันเองครับ แบบนี้นี่แหละครับถึงทำให้คนเนี่ยตกหลุมรักแล้วก็รักน้องมากๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่น้องมาแบบหน้าสดแต่ก็ Impact ทรงพลังดึงดูดทุกสายตาให้มาหยุดมองที่น้องได้นะครับ แหมน่ารักจริงๆเจ้าเสือลิสของเรานะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตกันเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไป วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ